ยายด้วยนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับลูกจ้ะ ก็วันนี้อยู่กับลูก ขอกำลังใจหน่อยจ้า ขอกำลังใจจากพี่น้องทุกวันเลยจ้า พ่อแม่อยู่นู่น ขึ้นใหม่ เดี๋ยวแม่ลงขอลงก่อนนะ เขาบอกให้แม่ ขึ้นใหม่ เดี๋ยวแม่ลงขอลงก่อนนะ เขาบอกให้แม่ อะไรสนเดี๋ยวลูก ไม่เห็นคอมเมนต์เลยลูก ไม่เห็นคอมเมนต์เลย วันนี้จะเห็นคอมเมนต์ไหมเนาะแม่นวันเนี้ย โอ้หนูจิรวรรณ หนูกิจกับหนูจิรวรรณเห็น ไม่เห็นคอมเมนต์เลยลูก ไม่เห็นคอมเมนต์เลยไม่
เดี๋ยวพ่อ
ทำไม
เดี๋ยวออกไปแล้ว
ทำไมแม่ไม่เห็นคอมเมนต์มันเนี้ย ไม่เห็นคอมเมนต์เลยลูก ไม่เห็นคอมเมนต์เลย วันนี้จะเห็นคอมเมนต์ไหมเนาะแม่นวันเนี้ย พ่อแม่อยู่นู่น แม่ไม่เห็นคอมเมนต์นะจ๊ะแม่เห็นแต่ โปรไฟล์ หนูกิ๊กกับหนูจีรวรรณ รอหนูอย่างเดียว สวัสดีจ้า
ดูกล้องในได้ยัง
หนู กำลังใจจากพี่น้องจ้า
ยังไม่ทำ
จ้าวันนี้ ก็ ไลฟ์สดเหมือนเดิมนะจ้าพี่น้องมาเป็นกำลังใจด้วยจ้า
เดี๋ยวมัดก่อน
แม่ไม่เห็นคอมเมนต์เลย ขอกำลังใจหน่อยจ้า
เดี๋ยวพ่อ
ทำไม
เดี๋ยวออกไปแล้วมัดก่อน
ทำไมแม่ไม่เห็นคอมเมนต์มันเนี้ย
โอ้ย
มันสงสัย ถ้าแม่ไม่ นี้ รักษาโรคภัยไข้เจ็บ
แม่จะพาไปเล่นสนามเล่นที่
ขอกำลังใจหน่อยจ้า ย่าไลฟ์สดเดี๋ยวลูก รักษาโรคภัยไข้เจ็บ
เอากี่อันสองอัน
ฮะเออ
ไม่เห็นคอมเมนต์เลยจ้า
ลงไปอีก
ขอกำลังใจหน่อยจ้า ไม่เห็นคอมเมนต์เลยลูกไม่เห็นคอมเมนต์เลย วันนี้จะเห็นคอมเมนต์ไหมเนาะแม่นวันเนี้ย ถ้ารักษาบงศิษย์ในสายนะมหา ที่ป้ารักษาตัวจ้ารักษา โรคภัยไข้เจ็บรอหนูอย่างเดียว สวัสดีจ้า
ดูกล้องในได้ยัง
หนู
เดี๋ยวมาก่อน
แม่ไม่เห็นคอมเมนต์เลย ไม่เห็นคอมเมนต์เลยลูกไม่เห็นคอมเมนต์เลย วันนี้จะเห็นคอมเมนต์ไหมเนาะแม่นวันเนี้ย นะ ขอแรงใจจากพี่น้องทุกวันเลยจ้า เป็นใหม่ เดี๋ยวแม่ลงขอลงก่อนนะ เขาบอกให้แม่ เป็นใหม่ เดี๋ยวแม่ลงขอลงก่อนนะ เขาบอกให้แม่ มันสงสัย ถ้าแม่ไม่ขอลงแล้วก็ขึ้นใหม่
ปิดซิปก่อนปิดซิปก่อน เล่นไป
นี่ กำลังใจจากพี่น้องจ้า
ยังไม่ทำ
แม่ไม่เห็นคอมเมนต์เลยจ้ะแม่เห็นแต่ โปรไฟล์ หนูกิ๊กกับหนูจีรวรรณ เลื่อนนะ
พูดยังไง
อะไรแม่
ปากกา นี่เรากระเป๋ามาใส่ด้วย กระเป๋ากับพระไม่มาแล้ว
พระใช่ไหม
จ้ะ พระอยู่เลยรอหนูอย่างเดียว
เอ๊ะ เอ๊ะ
สวัสดีจ้า
ดูกล้องในได้ยัง
หนู รักษาลูกไข้ไข้เจ็บ หนู วีรวัน แม่ไม่เห็นคอมเมนต์เลย ปิดไฟแน่นๆแล้วให้หลานเล่นกันได้แล้วก่อน ปิดไฟแน่นๆแล้วให้หลานเล่นก่อน เดี๋ยวก็เดินเดี๋ยวก็เดินใหม่
อ่ะไปเรื่อยเลย
เดี๋ยวแม่ลงขอลงก่อนนะ เขาบอกให้แม่น้องจ้ะ
รองเท้า
ทำไมเป็นอย่างนี้
ไม่จัดจ้าน
สวยจังเลยสวยจังเลยมามั้งใช่ไหมน้อง เนี่ย ขอกำลังใจหน่อยจ้า มามั้งใช่ไหมน้อง เนี่ย ขอกำลังใจหน่อยจ้า รักษาโรคภัยไข้เจ็บ นะ